ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมมารีวิวทีม ต้องบอกเลยว่าทีมนี้ก็เป็น full team ที่เป็นคนตาถึงวัยรุ่น taste ดี เรียกกันว่างั้นครับ เพราะทีมนี้เป็น full team แมนยูนะครับหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะเป็น full team ที่ต้องบอกได้เลยว่าทีมสวยจริงๆครับนักเตะในทีมประกอบไปด้วยนะครับผมมาคัตแรดฟอร์ดนะครับปี top สุดเลยนะครับผมเม็ดส้มฮอยลุนเม็ดส้มกานาโชเม็ดส้มบูโน่เม็ดส้มไมนูเม็ดส้มคาเซมิโร่เม็ดส้มเอาง่ายๆว่าส้มทั้งทีมนะครับมาติเนสวาลานวานบิสซาก้าลุกชอและอันเดรโอนาน่าครับแล้วก็มีเดียโลนะครับแล้วก็อัมราบัตครับเป็นตัวสำรอง2ตัวนะครับผมนะเอาจริงถ้าไม่ใจรักแม่งทำไม่ได้จริงๆนะครับ โอ้โหเป็นทีมที่สวยมากผมเห็นตอนแรกมาผมก็แบบโอ้ทีมสวยจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมแมนยูแบบนี้เนี่ยจะเล่นใน rank ได้ไหมจะลุย rank จะไหวกับเขาหรือเปล่านะครับผมนะแมนยูเม็ดส้มนะครับเผื่อใครกำลังอยากไปทำ full team แมนยูตามนะก็ดูคลิปนี้แล้วน่าประกอบการตัดสินใจได้โดยผมจะเล่นให้เหมือนชีวิตจริงที่สุดนะผมจะเป็นเอริกเทนแหลมผมจะเล่นให้มันสมจริงที่สุดเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะ rank ตอนนี้อยู่ที่ 992,000 ไปครับ
Bienvenidos a esta noche de fútbol.
ยิงยับอ่ะดูฮอยลุนเดินลง
Llegó por fin el partido.
ครับหน้า
Todo el mundo estaba esperando.
เกงขามแล้วอ่ะ
Hoy viviremos un gran partido, seguro. Turte lo que pueda. Estoy deseando que empiece el partido.
กานาโช ไปครับ
Marcus Rashford. Ojo que conduce el
โอ้โห
izquierdo.
เกือบได้ฟานเบอร์ซี่ โอ้โหโดนแต่หลบ จ่ายมาที่ฟานบาเทนอุ้ยเขาใช้ทีมฟานว่ะ
Una interceptación muy importante.
วานบิดเอ้าและกานาโชลง what the fuck อะไรวะเนี่ย กานาโชจ่ายมาที่บูโน่แทงมาให้แรดฟอร์ดแล้วปั่นโอ้โห
Y eso es
หน้าเป้าเราไม่ได้เอาไว้ยิงเราเอาไว้ดึงตัวประกบครับนี่แหละเขาเรียกว่าสไตล์แมนยู นะครับ
Es el primero en el choque.
นี่ เข้าถึงแก่นแมนยูที่แท้จริงต้องเล่นอย่างนี้ครับ
Al 0-0, todavía hay tiempo para
ฮอยรุ่นเนี่ยดึงตัวประกบอย่าง เดียว ไม่ต้องทำอะไร เลย
la vuelta a esto.
เพราะมันไม่จ่ายให้กันอยู่แล้วครับ
Opciones de pase.
เฮ้ย
Un pase a punto de caer.
เฮ้ย ฮะ
Y entra. Es gol.
โอ้โรบินฟานเบอร์ซี่ยิงทีมเก่าแล้วดีใจด้วยอันนี้โดนโหนะโดนโหนะฟานเบอร์ซี่
Lo ha hecho con la máxima Efectividad.
ไป
Wan-Bissaka.
ไปครับ ไหลมากานาโช ไมโน
Progresa con la pelota, puede haber peligro.
ให้กานาโชครับหลอกหนีกองเต้แล้วปั่นโอ้ย กานาโชว่ะ โอ้โหขายเฉยคิดว่าไม่เข้า
Leao.
เดี๋ยวอุ้ยมาดิไม่ผ่านไอแหลมจัดไปลูกสามเลยไหมไป โค้ชแหลมโค้ชแหลมสั่งการ
Wan-Bissaka.
วานบิดครับ ฮอยลุนยังไงคึงอยู่ วานบิด
Casa.
ถึงไมนูอ่ะ จ่ายมาให้ฮอยลุนฮอยลุนโอ้โหเนี่ยมันไม่ค่อยได้ยิงฮอยลุนเอาใหม่ด้วยขวานั่น
Fernández.
มันไม่ค่อยได้ยิงไงครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง โอ้จะจ่อข้ามคานบายฮอยลุน What the fuck สวยครับแรดฟอร์ดไม่จ่ายอะดิ โอ้โห
A manos de la defensa.
มัน เลี้ยง 1-1ได้มันเลี้ยง1-1ได้ฮอยลุนไม่ต้องบ่น ช็อตนี้1-1ชนะได้
La juega
แต่แค่มันไม่ผ่านเฉยๆไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ไปเลี้ยงกินตัวเลี้ยงกินตัวไปแรดฟอร์ดด็อกเตอร์แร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 ดนี่ไงเดอะเลี้ยงเจอเดอะเลี้ยงไปดิโอ้โห ด็อกเตอร์แรดไปไงจ่ายได้แต่ผมไม่จ่ายครับขอยิงก่อนละกันผลงานตัวเองต้องมาก่อนทีมไม่สน
Para marcar un
นี่แหละครับดีวิวแมนยูที่แท้จริงที่แท้ใจ
3-1.
เฮ้ย
Kanté la dirige.
เฮ้ย โดนไหมโอ้โห ฟานบาสเทนฮะ โดนครับผม
Electrónico.
ฮอยลุนวิ่งแล้วนะ คาเซ
Bruno
บูโน่แทงให้ฮอยลุนโอ้โหแต่มันล้ำหน้าดิ โอ้ อ้าว
Les ha permitido
อ้าวฮอยลุนได้ลองนี่ไงอย่าให้ผมได้ง้างพี่ ถ้าผมง้างอะมันเป็นหายแต่แค่เพื่อนมันไม่ค่อยจ่ายแค่นั้นเองบาเทนดวลกับมาติเนสฮอยลุนจ่ายให้โอ้โหล้ำหน้าครับ
Rashford.
ลำ สวย
Touré Yaya.
ไม่มาว่ะ
Kanté.
สวยเอา โหฟานเบอร์ซี่เข้าซ้ายด้วยเรียบร้อย โอนาน่ากูยังไม่เสียบเลยอ้าวโธ่ แรด ไหลมาที่ชอ
Este es
มาที่แรด
Rashford.
แรดแรดแรดไอ้นี่ไม่น่าจะดูบอลไหมเนี่ยมันโอ้ยเดียโล คืนมาที่ไอ้หนูไมนูยิงด้วยซ้ายโอ้โหข้ามคานไปเลยครับ GG ครับผม 4-3 เกมนี้ก็ถือว่าเจอไม่ได้ตึงมากครับ ยังไม่รู้แล้วว่าเล่นตึงหรือเปล่า บูโน่โอ้ย โอ้โห จ่ายแบบนี้ก็เป็นเหมือนกันเหรอ
Menudo arranque de partido.
โอ้โหฮอยลุนรอมาตั้งนาน ดู ครับ
Ahí tienen la repetición.
โอ้โหแทง
Ha tirado con todo.
อย่างกับโทนี่โค้ดให้วินิซิอุสมาจัดครับ
Tiene la pelota Steven Gerrard.
1-0 อยู่ สวยแรดฟอร์ดไม่ได้ จ่ายมาดิ
Gerrard.
สตีเวนเจอเล่น นี่ไงเจอไมนูไง
Reacciona el Madrid, corta el peligro.
หอยลุนครับ ไหลมาที่บูโน่โอ้โห
Joao Cancelo.
บูโน่อะไรล่ะน้อง
Werner.
ครับเฮ้ย
Lo conseguirá.
โอ้โหโดน ฟานเบอร์ซี่อีกแล้ว เอาแล้วไง
Pasársela. Joao Cancelo.
เว้ย
Kai Havertz.
โอ้โหเกือบหาย
Bueno, al menos.
บงไป
Rashford.
แรดฟอร์ด เพื่อนมีผมไม่จ่ายจ่ายก็ได้กาโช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 
Juega
กาโช
Garnacho.
กาโชกาโชผลงานตัวเองต้องมาก่อนนี่ไง
Corto de las vallas.
นี่ไง มาดิ
Para mandar la pelota al fondo de la red. Isaac.
อิซัก มาดิมาติเนสบอกรอโฉบเลย แรดฟอร์ด เพื่อนมีแต่เราไม่จ่ายครับ จนกว่ามันจะไม่มีทางจริงๆ
Fernández.
โอ้ยลุนโอ้โห
Escoba para acabar con el peligro.
บูโน่เองก็ได้ครับน้อง เฮ้ยบูโน่ผมว่าแทงบอลแม่นนะ เฮ้ย ไม่ได้
Dembélé.
สวยครับลูกชอ
Y con este robo termina el ataque del rival.
หอยลุนวิ่งนะแต่แรดยังไงแรดบอกไม่สน no สน no care
Está
no สน no care นี่ออกมาลูกชอก่อนปั๊บตามสไตล์แมนยูตบกลับมาให้แรดฟอร์ดแล้วปั่น นี่ไง เขาเรียกว่าแมนยูสไตล์ หน้าเป้าไว้ดึงตัวประกบครับไม่ได้เอาไว้ยิง
Ahí vemos repetido
โอ้โห
Suavidad y lejos de su alcance.
นี่นะแมนยูสไตล์นะ เป็นไง
El cuero en poder de Thierry Henry.
มาดิโอ้ยแย่ไม่โดน
El balón en poder de Michael Ballack.
มา ดิโอ้ยไม่ได้อีก
Dembélé.
เดมเบเล่เข้าซ้าย อุ้ยโอนาน่าโอนาน่า โขกไปอู้จานยกเท้าสูง สี่ดานเทิร์นโอ้โห
Sigue avanzando con determinación el Real Madrid.
ไหลมานี่ไหมไม่มาคุณ ลิดเข้าซ้าย
Pueden acercarse
ปั่นลูกนี่โอ้โหโอนาน่าบอกมาครับมาห
Así se hace.
นักกว่านี้พี่ก็ไหว เปิดลูกนี้โอเค ไป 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 ไป
Esto ya casi huele a descanso con una
เร็วไงเร็ว ไง เร็วไง เร็วไง
ventaja del
เร็วไง เร็วไงและ ยิงยัดแบบไร้สมอง
Está dando ya la
โอ้โห
de cómo hay que salir a los partidos, de seguir ganando.
มาดิ
2 minutos más nos dicen.
เปิดมาอย่าง นี้ อุ้ยฮอยลุน คือแรดฟอร์ดด็อกเตอร์แรดปั่น
Rashford chutar.
หู
Gol, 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 gol. Auténtico desafío.
เดอะล็อกแอนเดอะลิง
¡Qué golazo!
เอาจัด
Lo difícil que era hacer eso. La defensa lo ha hecho muy bien, pero aún así se ha sacado ese disparo este partido que me gustaría jugarlo hasta muy.
มา
Bruno Fernández.
ปั่นนี่ไง
¡Qué manera de entrar!
1-0 ไวจัดเลยว่ะโอเวอร์ลงโอเวอร์ร้อยไอแหลมไม่ไว้หน้าครับครับ นี่ไงเดอะล็อกจ่ายมาให้ฮอยลุนฮอยลุนใส่เต็มข้อเลยครับ นี่ไง ก็บอกแล้วอย่าให้จับบอลถ้าจับก็เป็นยิงเหมือนกันแหละวะเล่นไงให้แพ้ล่ะครับฟูลแมนยูอ่ะผมบอกแล้วคือนักเตะแต่ละคนเนี่ยมันพื้นฐานมันดีครับมันไม่จ่ายบอลให้กัน คือมันก็เหมือนมาจากชีวิตจริงอ่ะมันไม่ค่อยจ่ายบอลให้กันแล้วมันมี skill การ เอาตัวรอดเก่งครับดู
Cuidado que sigue avanzando.
ดิอุ้ยจานจุดโทษนะโอ้โห
No consigue
ไม่เห็นนำ 2-0 แล้วไงเดี๋ยวขาดเยอะเกินครับ
La
ไปไหนล่ะโนม อุ้ยดูแต่รอดขาอุ้ย โอเค
vestuarios
สวยครับน้องเลิฟ ออกไปเลยมั้งเนี่ยออกอีกแล้วโอ้โห สองเกมออกสองเกมเขาออกอีกแล้วว่าเขาไม่ไหวกับ laemsing จริงครับอย่างเงี้ย
Juega Fernando Torres.
เฮ้ยขึ้นบอลน่ากลัวจัด โอ้ยขึ้นบอลน่ากลัวจังอาหนุ่มเฮ้ย โอ้โห ดีนะปั่นด้วยซ้าย บอลไม่ผ่านมือครับโอนาน่าไปยังอยู่อยู่หลุดไปแบบงงๆเลยเมื่อกี้ อ้าวมาร์ติเนสได้บอล กานาโชวิ่ง สั่งให้กานาโชวิ่งแล้วครับ ซ้ายความเร็วของกานาโชใช้ความเร็วของกานาโชใช้ความเร็วของกานาโชโอ้โห ไม่ต้องตาม เฮ้ย
El gol que rompe el resultado, gafas.
โอ้โหเร็วเอ้ยเร็วเร็วสำหรับผมผมว่าเร็วเลย
Aquí lo tenemos.
คือประเด็นคือข้อเสียมัน3ดาวครับ กานาโชเร็วจัดเลยครับ
Fernando Torres.
เอ้ยไม่ให้เป็นลูกแบบย้อนหลังหน่อยว่าฟาวย้อนหลังหน่อยมันไม่ได้เปรียบนะจาน
Rashford.
เดอะล็อกไปครับเดอะล็อกหนีดุมฟี่
Con la pelota
หนีแคมเบลต่อบายเดอะล็อกโอ้โหเอียงลูกนี้ ว้าว
Este es Marcus Rashford.
ไปดิโอ้โหดูเดอะล็อกเดอะล็อกสลัดหนีดุมฟี่ เดอะล็อกไปอีกหนึ่งอุ้ยเดอะล็อกเดอะล็อกเดอะล็อก โอ้โหเดอะล็อกเฮ้ย
Sigue con el esférico buscando la
เฮ้ย เดอะล็อกเอาจัด
romper la línea defensiva. Y es gol.
แต่ยังไม่จบนะไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งออกนะอยู่ด้วยกันก่อน ไมโนครับ
Pasarla y evitar líos.
กานาโช
La toca Alejandro Garnacho.
คืนมาที่บูโน่ครับฮอยลุน
A ver, peligro, peligro.
เข้าซ้ายแล้ว
Y
ผมบอกเลยนะห้ามให้มันเข้าขวาเข้าขวาฮอยลุนคือไม่ได้เลย
Con potencia y con rapidez.
4-0 ไปแล้วอ่ะ
Los cánones para
ออกไปเลยครับ
fútbol.
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับฟูแมนยูคลิปนี้สำหรับผมส่วนตัวผมนะผมว่าผมชอบนะผมรู้สึกว่าสนุกดีนะครับมันไม่ใช่แบบว่ามันเล่นไม่ได้เลยมันก็เล่นได้ครับแรงล้านกว่าๆมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับอย่างพวกแรดฟอร์ดกานาโชเนี่ยคือเร็วเลยฮอยลุนเนี่ยมันแย่แค่เรื่องเท้านะครับผมนะผมว่ากานาโชเนี่ย เล่นได้นะครับผมบอกเลยว่าเล่นได้ครับแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นสายแบบใช้ lane change อย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้น่าจะคล่องเลยเพราะว่าเท้า4เนี่ยเอาจริงเอามายิงจริงบวกกับ finish shot ช็อตยิงปั่นน่ะคมเหมือนกันครับคมเหมือนเท้า55เลยนะครับผมแต่ฮอยลุนเนี่ยไอ้เท้าขวาคือไม่ไหวจริงๆนะครับคือยิงเข้าเท้าขวาเนี่ยโอ้โห บอลกระเจิงไกลบ้างแหละลูกยิงลูกไหนหน้าเข้าแต่กลายเป็นว่าลูกนั้นชนคานนะครับ แรดฟอร์ดก็เล่นได้สำหรับผมผมว่าเก่งนะครับแต่เท้าซ้ายเหมือนกันครับแย่ส่วนพวกบูโน่อะไรอย่างเงี้ยบูโน่ผมว่าแทงทะลุช่องดีมากนะครับตัวนี้จ่ายบอลแม่นจัดนะครับไมนูก็เฉยๆสำหรับผมนะคานเซมิโร่ก็เหมือนกันในส่วนของริมเส้นผมว่าความเร็วก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับฟานพิซซาก้ากับลูกชอนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมนะสำหรับผมนะฟูลแมนยูคลิปนี้นะครับผมนะก็ต้องขอบคุณจานโปเกมอนด้วยนะครับผมที่ให้ ID นี้มารีวิวขอบคุณมากๆเลยนะครับถือว่าทีมสวยจัดนะครับรวมทั้งทีมเนี่ยมันพันกว่าล้านก็จริงแต่ว่าถ้ารวมค่า train ไปอีกเนี่ยตำแหน่งละประมาณ30กว่าล้านครับคือก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณจะทำ full team แบบนี้ก็ต้องใจรักจริงๆครับเพราะว่าค่า train เนี่ยไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับผมนะก็จะประมาณนี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยสำหรับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้กับผม Laemsing ขอบคุณมากที่รับชมจบขอบคุณมากครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.